สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำลอดช่องสิงคโปร์เส้นสตรอเบอรี่ทำแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบหอมหวานอร่อยชื่นใจเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของน้ำตาลทราย น้ำสะอาด และใบเตยค่ะ โดยเอาน้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย และใบเตย ตั้งไฟโดยที่ไม่ต้องคนนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดเดือดเดือดสักพักแล้ว ก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ เกลือป่น และใบเตยค่ะ โดยเอาน้ำกะทิใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น และใบเตย ตั้งไฟคนๆตลอดให้กะทิร้อนเลยค่ะ พอกะทิร้อนเดือดขอบๆแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของสตรอเบอรี่แช่แข็ง น้ำสะอาด และแป้งมันสำปะหลังค่ะ โดยเอาแป้งมันสำปะหลังใส่อ่างผสมไว้ และจะพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ และเอาสตรอเบอรี่แช่แข็งใส่กระทะไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด ตั้งไฟต้มให้เดือดเลย กดกดบี้บี้ให้น้ำและสีสตรอเบอรี่ออกมาอีกหน่อยนะคะ พอได้น้ำเดือดๆแบบนี้แล้วตักใส่แป้งเลยค่ะ จะใช้เป็นน้ำร้อนเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำและคนๆแป้งจนเริ่มจับก้อนเลยค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นๆ จะใช้เป็นมือนวดแป้งนะคะ นวดนวดจนแป้งเนียนจับก้อนเลย แป้งที่ได้จะดึงได้ยืดๆแบบนี้เลยค่ะ และจะโรยแป้งมันสำปะหลังที่โต๊ะอีกหน่อย โรยแป้งที่ตัวแป้งด้วยนะคะ และคลึงๆให้เป็นแผ่นบางเลย ได้แล้วจะตัดเป็นแผ่นๆไว้ และตัดซอยให้เป็นเส้นๆอีกทีค่ะ ได้เส้นประมาณนี้นะคะ และจะใช้แป้งมันโรยกันติดไว้สักหน่อยค่ะ ระหว่างทำตัวแป้งให้ตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือด พอมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และเอาขนมลงต้มเลย พอตัวแป้งเริ่มสุกเขาจะลอยขึ้นมา และควรจะต้มต่ออีกประมาณสี่นาทีค่ะ พอครบเวลาช้อนขึ้นน็อกน้ำเย็นเลย แล้วกวางจะแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ให้ตัวเส้นเขาอิ่มน้ำสักหน่อยค่ะ จะได้ตัวเส้นใสๆเหนียวนุ่มแบบนี้เลย ได้แล้วช้อนออกใส่ชามไว้ค่ะ และเอาน้ำเชื่อมที่เราพักไว้มาเทใส่ลงไป ไม่ต้องใส่หมดนะคะ น้ำเชื่อมจะทำให้ตัวเส้นไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เพิ่มเนื้อขนุนหั่นชิ้นลงไปอีกหน่อย จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมอีกนิดนึง และน้ำกะทิได้ตามที่ต้องการเลย เติมน้ำแข็งเพิ่มความสดชื่นอีกหน่อยนะคะ จะได้ขนมแบบหอมหวานอร่อยชื่นใจเลย อืม น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย